สวัสดีครับ ผมนายภาณุวัฒน์ จอปี รหัสนักศึกษา 62061301060 ห้อง 202 คณะศึกษาศาสตร์สาขาพละศึกษา วันนี้จะมาอธิบายและสาธิต ขั้นตอนการเลี้ยงหลบหลีกสิ่งกีดขวางไปกลับนะครับ เราจะใช้กลวยอยู่ 7 อันนะครับ สามเหลี่ยมนี่คือกลวยนะครับ จากนั้นคนแรกนะครับคือ x1 x1 จะเลี้ยงจากด้านซ้ายวนมาอย่างนี้นะครับ วนมาเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงหลบนะครับ จนครบอันที่ 7 แล้วก็จะเลี้ยงวนกลับครับ พอมาถึงจุดแรกนะครับ x2 x2 ก็จะเลี้ยงเหมือน x1 นะครับ ไปจนสุดแล้วก็เลี้ยงกลับนะครับ ต่อกันเรื่อยๆนะครับ จนครบ 10 คนครับ ครับในขั้นตอนนี้คือขั้นตอนปฏิบัตินะครับ เราจะใช้กลวยอยู่ 7 อันนะครับ ลูกบอล 1 ลูก และผู้ฝึกอยู่ 10 คนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มสาธิตให้ดูเลยนะครับ วนจากทางซ้ายก่อนนะครับ เลี้ยงแบบซิกแซกนะครับ มาถึงนี่แล้วเลี้ยงกลับนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับต่อไปจะเป็นการฝึกนะครับ เริ่มเลยครับ ครับคนแรกนะครับ ซิกแซกแบบนี้ครับจนถึงกลวยสุดท้ายแล้วก็วนกลับมาครับแล้วก็ส่งบอลให้คนที่สองนะครับ คนที่สองก็เลี้ยงเหมือนเดิมเลยครับ ไปเรื่อยๆนะครับครับก็ประมาณนี้ครับ ครับทักษะการเลี้ยงหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ก็เป็นการฝึกทักษะความคล่องแคล่วว่องไว และการ control บอลให้ไปในทิศทางที่ต้องการนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ทุกคนก็ทำได้ดีนะครับ แต่บางคนก็มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็นำไปปรับแก้ไขกันด้วยนะครับ